ทางการศึกษาคือการมอบอนาคตดีๆสำหรับทุกๆคนที่ได้รับ กยศให้โอกาสให้อนาคต
สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT จังหวัดอุบลราชธานี ปรับโฉมหน้ารายการและข่าวใหม่ ข่าวที่ใกล้ตัวคุณ ทุกข่าวสารเหตุการณ์ในท้องถิ่นจะได้รับการนำเสนอ และส่งถึงผู้รับชม ชมรายการบอกข่าวเล่าแจ้ง ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกาพบกับการรายงานข่าวในพื้นที่ เก้า จังหวัดภาคอีสานตอนล่าง และเจาะลึกกับประเด็นเด่นในท้องถิ่น ติดตามได้ในช่วงเชิญชวนมาคุยในทุกเช้า รายการรอบภูมิภาค เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ชมรายการข่าว สถานการณ์ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั่วทุกถิ่นไทย รายการและข่าวที่ใกล้ตัวคุณ ชมข่าวสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT อุบลราชธานี
ผีเสื้อลมเย็นเคยเห็นสายรุ้ง พื้นป่าท้องฟ้าและดวงดาว ฤดูกาลทั้งฝนร้อนหนาว เราต้องร่วมช่วยกันดูแลไว้ ทุกลมหายใจ ของเรา สูดเอาความรักที่ยิ่งใหญ่ สายลมและคุณเขา ต้นหญ้าและดอกไม้ ให้อากาศดีๆ
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่กำลังเบิ่งรายการของทางสถานี วิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดอุบลราชธานีในรายการมองรอบทิศทุกมื้อวันพฤหัสครับมาพอกันช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาในรายการกฎหมายดำเนินรายการโดยกับผมนายประพันธ์ โพธวีมาพร้อมอาจารย์ยันชัยพีระภาณุรักษ์สวัสดีครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับคุณประพันธ์ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
มองหนึ่งหันมาฝนตกบ่ฮู้ว่าฝนแท้หรือฝนเทียม
ฝนน่าจะเทียมเนาะ
เทียมบ่เพราะว่าช่วงนี้หน่วยฝนหลวงฝนเทียมมาตั้งอยู่ในเขตจังหวัดอุบล
แรง ครับ ครับ
ครับ
ชาวบ้านเดือดร้อนหลายอยากได้น้ำครับมันก็แปลกเนาะ
ครับ
ตอนน้ำท่วมก็โอ้ยท่วมคักคักพอแรงก็แรงคักคักนี่แหละมันถึงเอินว่าฝนฟ้าบ่เป็นใจ
ครับ
ให้ชีวิตชาวเกษตรกรของเรา มีความกลุ่มอกกลุ่มใจ
ครับเขาตายเบิดแล้วเพราะว่าเขาเหลืองเบิดแล้วถ้าบ่ได้น้ำอีกภายใน
เออ ครับ
บ่ถึงสิบห้ามือเขาอยาก
เรียบร้อยครับอืมตายครับแต่ว่าก็มาละละ
ตายเลยครับ ที่นี่การ ฝนหลวงเข้ามาละเอาใจซอยชาวนาเนาะหรือผู้ที่เป็นเกษตรกรลงทุนลงแห้งหลายได้ชาวบ้านเฮานี่ปลูกเขาปลูกหยังนี่บ่จักปุ๋ยบ่จักพันธุ์เขาจ้างเขาดำจ้างเขาไถ
ที่นี่ก็ยังอืม อืม อืม โอ้ อืม อืมแล้วไม่เกี่ยวไม่เก็บอีกว่าจะขายได้อีกต้องบรรทุกไปอีกบรรทุกไปแล้วก็ต้องเข้าคิวขายอีกอืม
หลายแนว ครับ แม่นทุกอย่างเดือดร้อนเบิดเนาะเอาเอาใจซอยผู้ที่เป็นกระดูกสันหลังของประเทศชาติบ้านเมืองเฮาเฮาอยู่ได้ก็ย้อนเขาเด้ใหญ่มาย้อนเขาเฮาบ่ได้กินขนมปังเด้หอยฝรั่ง
โอ้โห ครับ ครับ อืม อืม เนาะ เคยกินขนมปังแล้วมันบ่อิ่มตัวกินก๋วยเตี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวสักสามเวลานะติดกันกันแล้วก็อีกมื้อนึงนะคาบที่ห้าที่หก
บ่อยู่ท้อง เบื่อเลย
ขอลาครับแต่ว่ากินข้าวซ้ำจนเป็นเดือนก็บ่เป็นอย่างเลย
เพราะว่าเขาเปลี่ยนกลับเด้ <laughs> กลับเขาเขาเปลี่ยนอยู่เอามาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายเรื่องกินฟรี
แม่น ครับ อืม
ครับติดคุกฟรีพี่น้องอย่าสิไปบอกว่ากินของเขาฟรีแล้วสบายสบายเด้เพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องนี้มีประมวลกฎหมายอาญาเขาบัญญัติไว้อยู่
ห่วย เออเออ ครับ อืม
สมัยก่อนเนาะตอนเขาเป็นเด็กน้อยอาจารย์ชันชัย
อืม
เคยมีอีตาหนึ่ง
อืม
ส่งผมแบบอาจารย์ชัยนี่แหละ
ว่า
มีชื่อเสียงในด่านการไปกินฟรี
เขาเอิ้นชักดาบบ่
แมนทำนองนั้นเราจะเขาเขาไปกินในห้องอาหารสั่งมากินเต็มโตเลยกินแล้วเราบอกว่าโมมีเงิน
จอมชักดาบอืม อืม
เขาก็ไปเอิ้นตำรวจมา
แต่
จับเราดำเนินคดี
แล้วก็ไปเข้าคุก
ครับแต่เขาบอกว่าตำรวจดำเนินคดีกับเขาข้อหาอย่างที่นี่อาจารย์ชัยลองไขกระจ่างมึงว่าเกี่ยวกับประมวลกฎหมายอาญาเกี่ยวกับเรื่องนี้มี
อืม เป็นเด็กหน่อยเนาะตอนนั้นบ่ฮู้จักอืม อืม
เรื่องที่บัญญัติไว้บ่
ครับท่านผู้ชมครับมันมีในประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อยสี่สิบห้าเลยเด้
อืม
บัญญัติไว้ชัดเจนเลยว่าผู้ใดนะ
ครับ
บ่ว่าจะเป็นอายุซำใดเด็กเล็กเล็กหน่อยถ้ามันเกินสิบปีหมายถึงมันกับอันนี้เนาะแล้วก็รวมทั้งผู้เฒ่าผู้แก่ผู้สาวผู้หนุ่มกระเทยท่อม
อืม
ผู้ใดทั้งหลายทั้งปวงนี่ ไปสั่งซื้อและและเด้
ครับ
สั่งสมมุติสั่งอาหารเสร็จปุ๊บเรายังและบริโภคอาหารอาหารนี่ก็หมายถึงพวกกับข้าวกับน้ำกับแกมกับเพิ่มนี่เนาะ
ครับ
และหรือเครื่องดื่ม
อืม
หรือเข้าไปอยู่ในโรงแรมโรงแรมนะ โดยหู้ว่าเจ้าของนี่บ่สามารถจะชำระค่าอาหาร
ครับ
หรือค่าเครื่องดื่มหรือค่าที่อยู่ในโรงแรมนี่ได้
ค่าเช่าโรงแรม
เออ
ว่ามีเงินให้เขา
มีกฎหมายระบุเลยว่าต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามเดือนหรือปรับไม่เกินห้าร้อยบาท
ครับ
หรือทั้งจำทั้งปรับ
ที่นี่ผมเป็นคนขี้ลืม
อืม
ผมก็อยากไปกินอาหารแซ่บๆอยู่ภัตตาคารปรากฏว่าลืมเอากระเป๋าตังค์ไปกินแล้วจังจกจกหาเงินอ้าวกระเป๋าตังค์ลืมมามา
อืม
สิติดคุกฟรีๆที่สันแนว
บอกแล้วอันนี้เขาบอกว่าโดยหูว่าเจ้าของนี่จะบ่สามารถชำระนี่ได้อันนี้คุณประพันธ์พร้อมที่จะชำระอยู่แต่บ่ได้เอากระเป๋าตังค์มา
อืมเริ่ม
มันเบิ่งถึงเจตนา
ครับ
กฎหมายตัวนี้เอาไว้ปราบเสี้ยนนักดื่มพเนจรหรือ สู้สู้ชก
พวกมากินของฟรี
พวกสู้ พวกสู้ชกพวกใครๆมาเอ่อบ่หูอยู่ว่าเจ้าของบ่สามารถชำระได้แต่ว่าอยากกินอยากรู้แล้วก็อยากก่อกวนนะผมว่า
อืม ครับ
ปราบปราบเสี้ยนนะว่าซั่นเนาะ
รวมทั้งพวกที่อยากมานอนโรงแรมเขาฟรีๆเขาลงทุนเนี่ย
เออ เออ
ค่าใช้จ่ายเขามีอาหารการกินเขาต้องซื้อมาลงทุนค่าแอร์ค่า
อืมอืม
หมอน
อืม
ค่า อิหยังต่างๆ
ตรงไหนสารพัดตรงจ้างพนักงานตรงอันนั้นนี่
อืม ทำความสะอาด
เออ
แล้วสิมาเหี้ยเขาซื่อๆนี่มัน
เออมันโพดไป
เออโพดไปครับเรื่องกระเป๋าตังมานี่ก็บ่มีความผิดตามมาตรานี้เนาะ
มันโพดไป ถ้าถ้า ถ้าคุยกับเขาดีๆบอกว่าหรือบางสันก็เดี๋ยวนี้มันมีมือถือเนาะโทรศัพท์ไปบอกลูกเอามาให้หรือบางสันก็ฝากบัตรประชาชนไว้น้ำเขา
โทรศัพท์มือถือ จบ บ่กระเป๋า กระเป๋าผมนี่บัตรประชาชนมันอยู่นำกัน
บ่มีหยังเลยเนาะเออ เออเอออาจจะโดยโดยขอเขาตรงๆแหละว่าเออลืมเอามา
ครับ
บ่มีเจตนาอาจจะเขียนที่อยู่หรือให้อย่างต่างๆรายละเอียด
สั่งก็ให้บอยหรือเจ้าหน้าที่ของเขา
อืม
นั่งรถไปน้ำเฮาไปเอาเงินซะถ้าเขาบ่เชื่อ
เออไปแท็กซี่ไปเอามาเออ
เขาบ่เชื่อเนาะ
ยกเว้นโอ้มันเป็นไปได้อีกคือกันสมมติว่าผมไปสัมมนาอยู่เชียงใหม่ลืมมาก็ตังไปหมดเลยเนาะบ่มีหยังเลยนี่หรือถูกล่วงกระเป๋าอ่ะ
ครับ
มันก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามันก็ต้องคุยกันอืม
เฮาก็บ่ฮู้นะว่า เขาล้วงกระเป๋าแต่ตอนใด
เออ
อันนี้ถ้าบ่มีเจตนาบ่ผิดเนาะ
ครับเบิ่งในเรื่องเจตนา
ส่วน โรงแรมหรือภัตตาคารหรือห้องอาหารเขาจะดำเนินการกับเฮาแบบใดก็อีกเรื่องนึงอาจจะให้เฮาเฮ็ดเซ็นหนังสือไว้
อืม ครับ
ว่ายอมรับผิดในค่าอาหารค่าโรงแรมเป็นเงินเท่าใดนี่
อืม เขาก็เบิ่งหน้าเบิ่งตาเนาะถ้าหน้าตาแบบคุณประพันธ์นี่จะมาจักดาบเขาอยู่บ่
เอาบ่แน่เด้ผมเข้าตาจนมาเมียบ่ให้เงินลูกบ่ให้เงินผมบ่มีเงินสิกินข้าวผมหิวใส่สิกิ้วล่ะ
อืม
ผมก็สั่งมากินเลยจักหมื่นห้ากินแล้วไปติดคุกเอาสามเดือน
โอ้ยมันโพดไป สักห้าสิบบาทก็พอ
เอิ้นหมู่มานำเอิ้นอาจารย์ยันชัยเอิ้นอาจารย์อาจารย์นี่มากินจักหมื่นห้ากินแล้วบอกว่าบ่มีเงิน
โอ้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  เออ
โทษสามเดือนนึงเอารับสารภาพเหลือเดือนครึ่ง
อืม
ติดอีหลีกับประมาณยี่สิบมื้อ
อืม
ค่าปรับก็แค่ห้าร้อยปรับครึ่งนึงก็สองร้อยห้าสิบ
เป็นไปได้บ่ว่าปรับอย่างเดียวหาร้อยแต่ว่ามันกินหมื่นห้า
ว่ามันมีโทษนำเด้มันมีโทษจำคุกนำ
โดยหลักศาลกับเบิงเนาะเบิงพีคลออยู่ว่า
ค่าอาหารมันหลายปานใดเห็นบ่ล่ะ
โอ้โห มันโผดมันเหลือถ้าสมมติกินอยู่สองร้อยอาจจะปรับหาร้อยอยู่แล้ว
ครับ
เอออาจจะกินฟรีแต่อีหลีผมว่าอันนี้มันเป็นเรื่องที่เว้าเว้ากันง่ายๆเนาะว่าสามารถจะคุยกันได้อยู่
เป็นความผิดที่ยอมความได้
เออเออ เออหมายความว่าถ้าเบิ่ง โอ้โหอยากจนคนแค้นเนาะแต่ว่าอีหลีคนแบบขอทานหรืออย่างเขาบ่กล้าเข้าไปหรอกที่จะไปกินแบบนี้น้ำภัตตาคารร้านอาหารนี่
บ่มันบ่เฉพาะภัตตาคารหรือของอาหารเด้เขาบ่ได้บอกว่าไปสั่งกินหรือบริโภคอาหารต้องเป็นภัตตาคารหรือของอาหารหรือเหลาใหญ่ๆหรูๆแม่นเด้
อืม อืม
ห้านขายตำฮุงอยู่ข้างทางขายก๋วยจั๊บห้านน้อยๆเป็นห้องแถวขายอาหารตามสั่งอยู่น้ำงานวัดจังซี่ก็เข้าข้อกฎหมายเบิดเด้
กระโดนคือกันบ่ ห่วย
ถ้าบ่มีเงินจะจ่ายเขาเราไป
จัง โอ
สะเอื้อไปสั่งกินสะเอื้อไปนอนโรงแรมเขา
้ อืม
ครับ
อืม
สมมติว่าผมจะจัดงานขึ้นบ้านใหม่เนาะผมก็สั่งโต๊ะจีนเลย
อืม อืม
ร้อยโต๊ะ
อืม
แม่นบ่ครับ
ผมเปิดภัตตาคารยี่ห้อเซ็งเลทูลอง
เออ
หมายถึงกินกินแล้วเซ็งไปชั่วชีวิต
บ่อาหารบ่แซ่บเรื่องไหนเซ็ง
เออบอก เบาเล่นเอา
ครับเอา
คุณประพันธ์มาสั่งนะผมอืมอืม
ร้อยโต๊ะ ร้อยโต๊ะอาจารย์ใหญ่ก็ไปจัดโต๊ะเลย
อืม
เพราะงานเรียบร้อยวันเกิดผมฉลองกันเรียบร้อยแขกเมื่อเบิดแล้วเขาเก็บเงินร้อยโต๊ะสมมติว่าเป็นเงินแสนหนึ่ง
โอ้โห
เพราะว่าบ่มีผมว่า
โอ้ มันจะเข้าสาม
มันมีความผิดบ่ตามกฎหมายอาญาบ่
สี่ห้านี่บ่เออ โอ้ท่านผู้ชมครับมีคำพิพากษาฎีกามาแล้วเด้
บ่
ว่าการที่คุณประพันธ์มาสั่งซื้ออาหารผมหรือบริโภคอาหารผมนั่นเป็นการกระทำโดยเข้าใจว่าจะเอาไปกินอยู่เฮือน
ร้อยโต๊ะ อืม
แล้วผมก็เชื่อในเครดิตของคุณประพันธ์
ครับ
ว่ามีฐานะที่จะสามารถชำระหนี้ได้เป็นเหมือนกับ เส้นไปนะเสื้อกันไป
ครับ
ผมก็เสื้อคุณประพันธ์ว่านี่แล้วก็บ่ได้บริโภคคือมันต้องบริโภคในเวลานั้นคือไปถึงปุ๊บสั่งอยู่ห้านณสถานที่นั้นเลยเด้แล้วก็กินเลยกินแล้วก็บ่จ่ายเลยแต่นี่ผมนี่จัดแจงแล้วไป มันเป็นผิดสัญญา ซื้อแบบค้าขายแบบเสื้อ
ทางแพ่ง
เออมันทั้งแพ่ง
ซื้อเงินผ่อนซื้อเงินเสือ
แมน
อันนี้ต้องไปเรียกร้องทางทางแพ่งกันแม่นบ่
ก็ต้องไปฟ้องว่าผิดสัญญาตรงนี้ล่ะ
ฟ้องเอา ทางอาญาดำเนินคดีกับเขาบ่ได้ที่ซั่น
ก็มันมันบทมันขามันเข่าองค์ประกอบบ่ได้เพราะว่าองค์ประกอบบอกว่าไปซื้ออาหารแล้วก็บริโภคเครื่องดื่มตรงนั้นแล้วก็หู้ว่าเจ้าของจะบ่สามารถชำระหนี้ได้แต่นี่คุณประพันธ์สามารถชำระหนี้ได้แต่อาจจะมีผิดใจในเรื่องการบริการจัดการของผมกับเขากับน้ำบ่แสบหรือว่าเขานัดทุ่มนึงไปหาทุ่มสิ
แขกจนสิหนีเบิดจนสินอนหลับล่ะจังไป
เออเออเออ เออหรืออาจจะมีปัญหาว่าผมเห็นมาแล้วมัน โอ้โห
บ่สะอาด
เออ มันอาจจะมีเรื่องอื่นๆอีก
ครับ
แล้วก็เป็นปัญหา
ครับ
อืม
ถ้าผมไปนั่งอยู่ห้องอาหาร
อืม
แล้วก็สั่งอาหารมาจานหนึ่ง
อืม
ครับเพราะว่ากินเข้าไปแล้วมันบ่แสบปากผมผมบอกว่ามันเข้มโพดให้ไปแก้มาใหม่เขาก็บ่แก้พอกินแล้วผมบอกว่าเงินมีอยู่ว่างทั้งโต๊ะเลยห้าหมื่น
อืม อืม
กับข้าวประมาณสามร้อย
อืม
ผมบอกมีอยู่แต่บ่จ่ายผิดบ่
เอาก็ต้องดูเจตนาว่าไม่หู้อยู่ว่าเจ้าของนี่สามารถจะชำระหนี้ได้บ่นี่บ่เขา
อ้าวห้าห้าหมื่นนี่ว่างอยู่ทั้งโต๊ะเลยผมโซ่เงินเลย
เออเออ อืม
ห้าหมื่นมี
อืม
เขาก็บอกว่าต้องจ่ายผมบอกบ่จ่ายเพราะว่าคุณเฮ็ดบ่แซ่บบ่สะอาดมันเข้มโพด
เขาบ่ได้ฉ้อโกงอาหารครับเขาเพียงแต่เขาบ่พอใจมันก็อาจจะเป็นการที่จะต้องคุยเคลียร์แล้วก็ทางร้านก็ต้องชดเชยแก้ไขเอาไปเฮ็ดใหม่ๆครับอืม
เฮ็ดใหม่เฮาใหม่ อ๋อแต่ว่าถ้าบ่มีเงินจักแดงเลยเขาจับสันขาเงินก็บ่มีอันนี้เสร็จล่ะสิบ่บอกว่าอาหารเจ้าบ่แซ่บบ่ได้แล้วกินเข้าปากล่ะ
อืม อ่า อืม แต่คนเฮามันมันก็เคยมีนะผมเคยไปร้านอาหารแล้วปรากฏว่าเขาเห็นบ่มันมันเผ็ดมันกินบ่ได้เขาก็ไปแก้หรือมันเข้มจนกินบ่ได้เขาไปแก้ให้อยู่ครับ
ครับ บ่แซ่บบ่ถึกปาก ครับไปแก้ให้เพราะเขาก็ฮู้ว่าอาจจะเกิดปัญหามันบ่ถ้าบ่แก้ให้แล้วจับเฮาก็บ่ได้อีกส่วนที่ไปฟ้องทางแพ่งร้อย
แมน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  แมน
สองร้อยมันบ่คุ้ม
บ่คุ้ม
ที่นี่ถ้าสั่งมาแล้วผมบ่กินผมเบิ่งปุ๊บอ้าวบอกว่าเอาเส้นเส้นเล็ก
เออ
เส้นน้อยเนาะ
เออ
ไปเฮ็ดบะหมี่มาหรือบอกว่าใส่กุ้งเขาไปใส่เนื้อไก่มาผมผมว่าถ้าเราเข้าปากเลยผมเคลียร์เบิ่งผมวางไว้บอกว่าบ่เอาแล้วย่างหนี
อืม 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 ครับ อืม โดยตามเนื้อหาแหละเขาบอกว่าต้องสั่งมาแล้วก็บริโภคและบริโภคถ้าบ่ท่านบริโภค
บ่เข้าเขาก็ไหนอีก
บ่เข้าตรงนี้ครับ
บ่ผิดอีก
มันองค์ประกอบบอกว่าสั่งซื้อและบริโภคอาหารเนี่ย
ต้องกินก่อน
ต้องกินน้ำ
กินคำหนึ่งจังซี่ถือว่าบริโภคแล้ว
เออเออเออ
ถ้าบ่กินบ่ผิดเอาผมก็สั่งมาเรียนที่ซั่น
บ่ผิด เออแต่ว่าถ้าเป็นแบบนั้นมันอาจจะแกล้งกันมันอาจจะเป็นในผิดในเรื่องที่พอเป็นคดีอาญาเนี่ยนะ
สั่งมาเต็มโต๊ะแล้วบ่กิน อ๋อไปฟ้องทางแพ่งเอา
เอออาจจะเป็นคล้ายๆว่าโอ้โหมาก่อกวนแล้วแล้วก็มาทำความเสียหายเขาอุตส่าห์ลงถ้ามันเป็นของถึกๆสิบเก้าบาทมันบ่เป็นหยังสมมติสั่งหูฉลามเนาะ
อืมครับหม้อใหญ่ๆมาเลยเออ
สั่งมาแล้วบ่กินไปกวนเขาเนี่ยไปกวนเขาแบบนี้เป็นซี่อยากถือเสียอยู่เด้
ครับหลายตังค์ เขาก็เสียหาย
อืม
ครับ
แต่ไปเสียเขาบ่ได้ได้ท่านผู้ชมเขาบ่กินก็เพียงแต่ว่าอาจจะต้องดำเนินการเอิ้นค่าเสียหายเข้าไปบ่แม่นไปตีเขาได้ตีเขาก็เป็นสิทธิ์ติดคุกเลยได้บัด
เป็นเป็นอีกเรื่องหนึ่งมันเป็นทางอาญาขึ้นมา
เออต้องระวังอีกครับแค่ที่มันจะกลายเป็นเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่อีกอืม
แต่ก่อนสมัยผม เฮียนจบใหม่ๆ
อืม
มีคนหูจักกันเด้
อืม
เขาไปสั่ง อาหารมา
อืม
ครับเป็นประเภทกับแกล้มเหล้านี่แหละ
อืม
แล้วบัดนี้ก็เฮ็ดซ่าซ่า
เอออันเรื่องซ่านะเอ้า
ผมก็นั่งอยู่นำเด้เฮ็ดซ่าคนที่สั่งนี่นะเป็นรุ่นพี่แหละเขาก็ใจหายเด้
เออ เออ
พอยกอาหารมาปุ๊บ เขาก็ ผมบอกขออยู่จักหามือก่อนที่แรกพอผมอยู่หามือผมติดใจ
อืม อืมอืม อืม
อยู่ต่อเป็นเดือนเลยแล้วเขาก็บอกเก็บค่าเช่าเพราะว่าเสื้อว่าผมเครดิตดีขับรถโกโก้มาเลย
ครับ อืมอืม
นอนอยู่เดือนหนึ่งพอเดือนหนึ่งแล้วผมบอกว่าจะไปตังจะไปตังจังหวัดล่ะหมายความว่าจะออกจากโรงแรมเขามาเก็บเงินบอกว่ามีเป็นไดบัดนี้
ครับ อืม ครับ เอาต้องดู
ผิดตามกฎหมายนี่บ่
ต้องดูนะครับว่าการอันนี้มันหมายถึงว่าต้องกินในขณะเดียวนั้นอยู่สถานที่นั้นบอกกันตามตรงแล้วมัน
ครับ บ่นี่โรงแรมโรงแรม
มันเข่า ไม่ไอความประสงค์นี่คือเขาอยู่ในโรงแรมแล้วก็มีการกินแม่นบ่ล่ะพอมีการกินแล้วแล้วก็มา
อืม
บอกว่าบ่จ่ายนี่มันเป็นเรื่องทางแพ่งไปเพราะว่ามัน อ่าอยู่ในความเชื่อถือกัน
อืม
แล้วก็บ่ยอมบ่ยอมชำระหนี้กันเออ
อืมไปเรียกร้องเขาทั้งศาลทั้งคดีแพ่ง
ทางคดีแพ่ง
โอ้
แล้วอีกอย่างหนึ่งจริงๆโรงแรมนี่ตามนิยามเนี่ยเขาให้พักเป็นชั่วคราวเนาะแต่อันนี้เพิ่นก็คุยกันจนเป็นเดือนก็คือยังสามารถทำได้อยู่
ครับ อืม อาจจะเออเขาเห็นว่าผมมีเงินแล้วผมอยู่อยู่ต่อกันหามือหกมืออยู่ไปอยู่มาอยู่เป็นเดือนแล้วก็บอกว่าเอาสิ้นเดือนเก็บเท่าเดียวเลยคล้ายๆว่าเป็นรายเดือนเลยโรงแรมเขาก็ว่าเอาดีกว่า
ความพอใจกัน ครับ อืม อืมอืม
ปิดห้องไว้บ่ได้เงินจักบาท
ครับ
ลูกค้าแห่งบ่มีช่วงนี้หน้าฝนแม่นบ่ล่ะ
อืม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 
ก็เลยผมเอ่อ เซาเป็นรายเดือนเพราะอยู่เรียบร้อยเดือนหนึ่งปุ๊บบ่จ่ายเงิน
อืมครับ อืม ครับ
กับบ่มีความผิดตามที่อาจารย์ชันชัยเว้า
ครับ
มาตราสามร้อยสี่สิบห้า
ครับมันเป็นการสื่อแค่เหมือนเส้นเอาเนาะ
อืม
กินเส้นนั่นแหละ
กินเสีย
มันต่างกันเด้
ครับ
เอ่อตั้งใจไปโกงกับตั้งใจไปกินแล้วกับเอ่อขอข่างเป็นโดยความเป็นเครดิตนี่นะมันก็มีเด้หลายๆอย่างเขาไปซื้อเขาซื้อของก็เอาเอาไปหลอบต่อหลอบ <laughs> ก็มี
ครับ
ถ้าว่าเขายินยอมพร้อมใจนี่ ก็จะอันนี้เพราะว่าดูในเรื่องของการตีความในเรื่องอาญามันต้องตีความเคร่งครัด
เคร่งครัดเนาะ
แล้วก็ตีความบ่ให้เป็นความเสียหาย
อืม
ต่อต่อผู้ที่เขากระทำความผิดแต่เขาขาดเจตนาเนาะ
ครับ ครับก็คือกฎหมายมาตรานี้ก็จะคุ้มครองผู้เป็นเจ้าของกิจการขายอาหารขายอาหารหรือเจ้าของโรงแรม
อ่าครับ อืม
อาจารย์ยังใช่
ที่ผ่านมาคิดว่ามันมีคนไปกินอย่างสี่อยู่บ่เดี๋ยวนี้
ก็อาจจะมีอยู่แต่ว่าบ่เป็นข่าวก็จะพวกสงสัยเมาแน่หรืออยากกินต่อแล้วเงินบ่มีเงินเบิด
อืม อืม
แล้วก็ไปกินแล้วบ่มีเงินจ่ายเขาเขาเกินตำรวจมาดำเนินคดี
อืม อืม
อาจจะมีอยู่ได้ครับ
ที่ผ่านมานี่ก็อาจจะเป็นทางเจ้าของร้านก็บอกว่าโอ้มันพ่อ
เออ มันบ่กี่ตังค์
ย้อนนะ
เออไปแจ้งความก็ไปเสียเวลานั่งโรงพักก็สอบปากคำเป็นมืออีก
เออ เออ อืม อืม
ก็เลยบ่เอาเรื่องเอาหยังไป
เออกับทางโมหูว่ามันมีกฎหมายมาตรานี่นำเด้บางคนก็บ่ฮู้เด้
แต่ว่าถ้าไปแจ้งความนี่ตำรวจเขาปรับข้อกล่าวหาเอง
บ่
คือเขาได้รับความเสียหายเรื่องใดเรื่องหนึ่งมันบ่เขาก็บ่ฮู้หรอกว่ามันผิดมาตราใดพี่น้องก็บ่ต้องไป
อืม อืม
ตรวจเบิ่งว่าเอ๊ะผิดมาตราใดนอไปซื้อหนังสือกฎหมายมาไปถามลูกถามหลานที่เรียนกฎหมายบ่ต้องครับ
อืม อืมอืมครับอืมอืมอืม
เข้าไปโรงพักเลย
ครับอืม
พอไปหาเจ้าที่ตำรวจเดี๋ยวเขาปรับข้อกล่าวหาเองเขาก็จะเบิ่งว่ารายละเอียดที่เขาไปแจ้งความนั้นเกี่ยวกับเรื่องใด
ครับ อืม อืม
พอมันเกี่ยวกับเรื่องใดเขาก็ไปเปิดเบิ่งตามกฎหมายของเรื่องนั้น
ครับ
ถ้ามีกฎหมายมาตราใดเขาก็รับแจ้งความข้อหานั้นเลย
เออมันเคยมีเนาะสมัยก่อนบอกว่ามีการไปสั่งเครื่องดื่มแล้วปรากฏว่าค่าโซดาค่ามิกเซอร์ค่าหยังต่างๆมันแพงอัศจรรย์เนี่ย
มันแพง พวกบาร์พวกผับเป็นบ่
เคยได้ยินข่าวป่ะครับ
เอาน้ำแข็งเดี๋ยวเอาซื้ออยู่ข้างนอกย่ำมังเว้นนี่ก็สามบาทห้าบาท
เออเออ
เบิดเต็มที่สิบบาทแต่ว่าอยู่ในบาร์ในผับมันบ่กระติกน้อยๆเท่าไหร่ล่ะเออเท่าไหร่
เออ เออถังหนึ่งแต่ซ้ำนี่แหละซ้ำใช่เออ
เท่าไหร่
สามสิบ
สามสิบมันเกินไปบ่ล่ะครับ
เออถ้า ถ้าสมมุติว่ามีมียิ่งน้ำหกสิบ
อ๋อมันเกี่ยวหยังกับผู้หญิงกินเอาผู้หญิงแซงแข็งมาบ่
เอาเอา มามาโชงแต่งตัววับวับวับวิวมันคิดค่า
อ๋อ ค่าว่าวิว
ค่าวับวิว
ครับอีกสามสิบบาท
ค่าสยิวกิ่วนี่เออ
เป็นหกสิบ
เออหกสิบ
อ่ะมันแพงเกินไปเด้
จังสีนี่บ่จ่ายนี่ ได้บ่หรือว่ามันแพงมันค่ามันแบบค่ากำไรเกินควรวะนี่
อันนี้ก็ต้องเบิ่งเหตุผลของผู้มากิน แต่ผู้มากินหูราคาเขาติดไว้อยู่แล้วว่าเขาบอกเลยว่า
อืม
น้ำแข็งถังละ หกสิบบาทเพราะว่ามีผู้หญิงใส่เหียนเหียนสันมาบริการนำหกสิบบาท
อืม
หรือย่ำ กุ้ง
เฮ็ดหู
ย่ำกุ้งสดเฮ็ดใส่เฮ็ดหูหนูยังไงแล้วแต่จานละแปดร้อยเขาเขียนไว้เลย
เฮ็ดหูอืมอืม อืม เออ
แล้วเขาก็พร้อมหูราคาแล้วไปสั่งมา
เขาเอิ้นว่า
โดยที่บ่มีเงินอันนี้ก็ต้องผิดกฎหมายเด้
เมามาใจใหญ่เด้
เออ
เมามาหน้ามืดเออละอวดมีหญิงนะเออไปกันไกลว่าพี่ป๋าขาท่านตีอยู่บ้านเขาเอิ้นบัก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 
อ่า
หรือว่าเออไอ้เอ้ยอย่างสิเนาะแต่ว่าพ่อมาถึงนี่เสียขาเสียขาเฮียขาเฮียขา
อืม ครับ ใจอ่อน จกอยู่บ่เศร้าค้รับ
โอ สั่งเอาเลยน้องเลยเอาเลยลุยอืม
ก็ต้องเบิ่งว่า เข้าหูบ่ว่าเฮาบ่มีเงินจ่าย
อืม อืม
แต่เขาบอกว่าแปดร้อยเฮาบ่มีเงินเฮายังไปสั่งอยู่มันเข้าข้อกฎหมายแล้ว
อืม
ที่นี่เขาจะตอบโต้ได้บ่ว่าเขาขายของเกินราคา
อืม
ครับไปแจ้งค่าภายในเลยกรมการค้าพาณิชย์จังหวัดเลยว่าน้ำแข็งปกติห้าบาทกระป๋องน้อยๆถังน้อยๆขายตั้งหกสิบอันนั้นอีกเรื่องนึงครับ
อืม อืม อัน
เป็นอีกเรื่องนึง
สรุปแล้วถ้าบ่จ่ายนี่ผิดอันตามนี่
ผิดอันนี้ซะก่อนแต่ว่า
ผิดนี่ซะก่อน
ห้างค้าห้างขายเขาขายของเกินราคาเขาจะต้องถูกดำเนินคดีบ่นั่นอีกเรื่องนึง
โอ
พาณิชย์จังห้วัดจะมาดำเนินคดีเขาว่าอีกเรื่องนึง
เพราะฉะนั้นพวกท่านทั้งหลายที่เป็นนักเที่ยว เวลานั้นหูอยู่แล้วว่าราคาเท่านั้นเท่านี้มันจะแพงจะถือจะยังท่านหูและท่านจงใจโดยหูว่าเจ้าของบ่สามารถชำระเงินได้
อย่าไป
อย่าไป
เพราะว่ากินฟรีมันสิติดคุกฟรีบัดนี้ไปกินของฟรีในคุกได้บัดนี้
อืมเพราะว่าเขาก็เลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำอยู่นั่นเออ
ไปดื่มฟรีกินฟรีนอนฟรีพร้อมนอนฟรีพร้อมแต่ว่ามันจะเจ็บหลังแน่ยังน้อย
นั่นฟรีเนาะ เออแล้วก็แออัดเนาะอืม
มันบ่มีโฟก อืมต้อง
บ่แม่นแนวสนุก
แม่นครับ
อืมอืม
พาณิชย์จังหวัดจริงๆแล้วผมว่าไปตรวจสอบก็ดีเด้เพราะว่าบางหม่องก็เอาเปรียบลูกค้าจนเกินไป
อืม
แม่นบ่แบบอาจารย์ยันชัยว่านั่นแหละโซดาขวดหนึ่งอยู่ข้างนอกสมมติว่าจักบาทเนี่ย
ครับ โอ้ยขวดละสิบบาทสิบห้าบาทนี่แหละต้นทุนก็น่าจะห้าหกบาทเออ
สิบบาทแปดบาทแม่นบ่เออเต็มที่เลยแต่ว่าอยู่ในอยู่ในเท่าใดละบาทนี้อยู่ใน
โอ้โห
บางหม่องเอา
มันแล้วแต่สถานที่เลย
เอาบางหม่องหรูๆเลยเท่าใด
บางหมองรู้ๆนี่น่าจะยี่สิบสามสิบ
เกินบ่แล้วมันจักเท่าละ
โอ้หลายเท่าอยู่ครับ
เออมันก็เกินไปเด้
น้ำแข็งก็ละลายเร็วนะเพราะว่าเขาจะใส่ถังชนิดที่ว่าแพ้ความแพ้ความความความอย่างความ
เออ มันละลายเร็ว
แพ้ลมเออแพ้ลมเขาจะเปิดพัดลมทางอืม
เปิดพัดลมทางอีกเปิดแอร์ใส่มันแป๊บเดียวน้ำแข็ง สั่งอยู่บ่เซา
เออแล้วก็เปิดฝามามีกระติกอยู่ก็ว่ากับเปิดฝามา
เอาฝาไปเสื่องไว้
มันหาย
โอ้
มันหาย
จำพ่อเขารวยเนาะ
กับโมโหแหละแต่ว่า
เฮาเฮาแข็งไปเองได้บ่
<laughs> เออเขาเขียนอยู่ตัวห้ามนำเครื่องดื่มเข้ามายกเว้น
โอ้เขา เขารัดไปเบิดเนาะเออมันก็บ่คืออีกเออเอาก็จำเป็น
แนวนั้นเออสุสุรา เขาห้ามถืออาหารมาเองห้ามถือมาแต่ว่าแปลกก็มีคนขายบักม่วงบักม่วงมาขายเขาซื้อได้ได้แปลกแบบนั้นอืม
โอ้เพราะว่าอยู่ของอาหารเขาบ่มีผับบาร์เขาบ่เฮ็ดแต่ว่าเฮาสิเอาน้ำแข็งไปเองเอาเหล้าเอาเครื่องดื่มอาหารไปเองนี่บ่เหมาะสมเขาเขียนไว้เลย
อืม อืม ครับแมนอืม
ครับเอาพิจารณาเบิ่งเฮาก็ต้องยอมรับความจริงนะครับว่าเขาค้าเขาขายเขาก็ต้องการ ผลตอบแทนหรือกำไรสูงๆ
ครับ ครับ
แล้วก็สถานที่แบบนี้ว่าจะค่าน้ำค่าไฟค่าเครื่องปรับอากาศค่าพนักงานเขามันหลายรายจ่ายเขาต้องคิดแพง
อืม ครับ
มาบ่ครับ
แต่บางหม่องก็ไปบ่รอดถ้าว่าฟันราคาเขาหลาย
จนเกินไปบ่
มันก็ล่ำลือบอกกัน
อืม
เพราะฉะนั้นก็ค้าขายโดยชอบธรรมซะโดยสุจริตระยะเอาเปรียบเพราะเอาพอสมควร
พอสมควรพออยู่ได้เนาะ
เออเออเอาบอกเขาตามตรงเลยว่านี่มันตรงจังสังจังสี่หรือบางสันเข้ามาก็เตือนเขาแน่บอกว่ามันแพงเด้อตรงนี้ราคาตัวนี้เออสนใจก็ต้องอย่าเอ่อว่าเอาพิจารณาเบิ่งก่อน
ต้องบอกก่อน ผมว่าไอ้พนักงานหรือผู้จัดการเขาก็เบิ่งลูกค้าอยู่
อืม
คันส่งหุ้ยก็ไปไปสั่งเหล้านอกเหล้าแพงๆเลยขวดละพันสองพันเขาก็ต้องบอกก่อนได้ว่า
อืม
มันราคาแพงเขาเขาบ่กล้าถามหรอกว่าเจ้ามีเงินบ่
อืม
เจ้ามากินมันแพงเขาบ่ว่าหรอกเพียงแต่เขาจะบอกราคาก่อน
อืม
ว่าขวดหนึ่งเท่านั้นเท่านี้เด้เออ
อืม แต่เขาฉุนขาดได้บัดนี้เขาก็นิสัยบ่ดีเออโอ้ดูถูกบ่
แต่ไปถามแนวนี้บ่ อืม
จก เงินออกมา <laughs> เออคือโหมีจกปืนอีก
ปืนบ่จกปืนจกเงิน จกปืนละหนักเด้ครับ อ้าวโมแน่ได้จกปืนตำรวจจับได้เด้เพราะว่าพกพาอาวุธที่สาธารณะมันบ่ล่ะ
เออ เออ
เออเฮาไปโชว์อาวุธแบบนั้นอาจจะมีความผิดจกเงินออกมาบ่เป็นหยังให้เขาเบิ่งว่าเฮาพร้อมที่จะจ่ายแต่ว่าถ้ามันแพงจนเกินไปขวดละหมื่นเฮาก็มีเงินจ่ายอยู่เฮามีหมื่นสามจ่ายได้อยู่ขวดละหมื่นแต่ว่าบ่จ่ายเพราะแพงเกินไปก็บ่มีความผิด
อืม ครับ ครับ อืม อืม ครับ อ่า
นะว่าล่ะ
อืม
ก็บ่มีความผิดเพราะว่าเฮาสามารถจ่ายได้แต่ว่าบ่จ่ายที่บ่จ่ายเพราะมันบ่แซ่บมันเค็มมันแพง
อืม
มันบ่เข้าท่า
ขอคุยกับเจ้าของห้างนะ
อ่าก็ลองแต่ว่าผมว่าถ้าเป็นห้องอาหารหรือผับยามมื้อคืนนี่ออกไปบ่ได้เด้
เออ มันต่อราคาเบิ่ง
บ่ได้เมื่อ
คือคือคือโห
เอ้าผมก็ได้ยินข่าวเนาะว่าพวกบอยแน่พนักงานในลุ่มสกรรม แขกมาเที่ยว
อืม
พอไปกวนเขา
บ่ได้กวนผมว่ามันแพงโพด
ก็นี่แหละถือว่ากวน
เขาก็บอกว่าเจ้าคือบ่กินอยู่บ้าน
ก็นั่นแล้วนี่แหละกวนเขาแล้วเขาบอกแล้วคือมากินอยู่บ้านยังมากินของหันเขาอีกแล้วเงินบ่จ่ายเขาก็
อ๋อ อืม
เมียนนั่นตัวหมอบกระแต
เอ อ เอ้าก็ต้องระวังนอกนอกจากจะกินทั้งให้มันถูกต้องถูกใจ
ครับ
ก็ต้องคือกฎหมายนำ
กินดีๆ
<laughs> ตามนี่แหละเออ
ครับ
อืม
มันก็เป็นความผิดเกี่ยวกับการฉ้อโกงอาหาร
โอ้ซื้อมันฉ้อโกงอาหาร
ฉ้อโกงค่าโรงแรม
ครับ
มันก็อยู่ในหมวดเรื่องการฉ้อโกงทั่วไปที่อาจารย์ชัยเว้าเรื่องฉ้อโกงทั่วไปพี่น้องฟังเบิ่งว่าเขาบัญญัติไว้เกี่ยวกับเรื่องใดแน่ให้พี่น้องฮู้เป็น
อืม ครับ ครับ
กระสายยา
ครับในการฉ้อโกงเมื่อกี้นี่ฉ้อโกงนี่มันมันมันเหมือนดูไม่ได้บ่ได้ไม่เกี่ยวกับการหลอกเนี่ย
อืม
แต่ว่าหูว่าเจ้าของมันเหมือนหลอกอยู่ในที่เนาะ
อ่าก็ซ้ำหลอกเขาละหลอกเขาเฮ็ดอาหารมาให้แล้วบ่จ่ายเงินโดยที่เจ้าของก็บ่มีเงินจ่าย
เท่านี้ไอ้ เออ แต่ไอ้ฉ้อโกงที่โดยกฎหมายแท้ๆนี่เขียนชัดเลยเลยว่าหลอกเลยครับเขียนว่าผู้ใดโดยทุจริตเลยเด้
ว่า อืม
ทุจริตก็หมายถึงว่าแสวงหาประโยชน์อันเป็นของบ่ชอบโดยเจ้าของนี่แหละ
ครับ ครับ
แล้วก็เอาไปหลอกลวงเขา หลอกลวงผู้อื่นถ้าหลอกเจ้าของบอกว่าจะให้เงินเจ้าของไปกวาดบ้านเด้อจังซี่บ่บ่บ่โดน
กวาดบ้านแล้วเดี๋ยวให้เงินเจ้าของเอง
เออเออเออบ่บ่บ่เกี่ยวบ่ฉ้อโกงแต่ว่าถ้าไปหลอกลวงคนอื่นโดยการแสดงข้อความหรืออันเป็นการปกปิดข้อความที่ควรจะบอกเขาเออเช่น
บ่มีความผิดอ่า ครับ
ตัวเขาตรงนั้นตรงนี้แล้วก็ว่าจะพาไปโน่นไปนี่ส่งพาไปต่างประเทศแล้วบ่ได้พาไปเองสินะ
เอาเงินเขาไปเลย
เออเอาเงินเขาเนี่ยฮะโดยการหลอกลวงนั้นได้มาเด้ซึ่งทรัพย์สินนะ
ครับ
เออถ้าได้เป็นแห้ง
อืม
อืมไปตัวเขาบอกว่าอยากได้เออเจ้ามีมีทรัพย์สมบัติอยู่ในดินให้เจ้าไปขุดอ่าขุดแล้วก็ขอบคุณนะครับอ่าได้บอนะเพิ่นอยากได้บอเข้าใจป่ะกับคนเขามาขุดขุดขุดมีขุมสมบัติก็ขุดขุดพ่อได้บอบอหนึ่งมันบ่ได้สักซึ่งทรัพย์ครับมันได้ซึ่งแห้ง
บ่ผิดบ่เนี่ย
อ่ามันกับว่าเขาฉ้อโกงครับเพราะว่ามันต้องได้มาซึ่งทรัพย์จากผู้ที่ถูกหลอกลวง
โอ้ อืม
อืม แล้วก็ทำให้ผู้ถูกหลอกลวงนี่ถอนหรือทำลายเอกสารอย่างต่างๆอืมหรือป้ายราคานี่สมมติว่ามันติดเป็นบาร์โค้ดเนาะยี่สิบบาท
ครับ อืม
ถอดไปติดอันมูลค่า สองพัน บาทไปติดอยู่ตรงนี้สมมติอันนี้ สองพัน บาท
ครับ
แล้วเขาก็ขายให้เศร้าบาท
กำไรเลย
เออ
อืม
เธอมีความผิดฐานฉ้อโกงล่ะครับเพราะว่า
โกงเขา อ่า
มันไปหลอกลวงห้านค้าเลย
ครับ
ห้านค้านี่ก็เลยขายเขาในราคาจาก สองพัน เหลืออยู่เศร้าบาท
เก้าบาทผมได้ของฟรีเลยกำไรตั้งเป็นพัน
เป็นการหลอกลวงแน่นอนเออ
หลอกลวงคือกันครับ
นี่หลอกลวงต้องได้มาซึ่งทรัพย์
ครับ
ถึงบ่ได้ทรัพย์ตรงนี้แต่ว่าก็ได้ราคาถูกลงเออมันเป็นอย่างสั่นในคุณประพันธ์
มันยอมความได้บ่ครับตามกฎหมายมาตรานี้
ในความตรงนี้ กฎหมายระบุเฉพาะมาตราสามร้อยสี่สิบสามอันนี้สามร้อยสี่สิบเอ็ด สามร้อยสี่สิบสามนี่จะเป็นฉ้อโกงประชาชน
อ๋อประชาชนเดือดร้อนจำนวนหลาย
เอออันนี้มันฉ้อโกงแบบนี้คุยกันได้อยู่
ฉ้อโกงเป็นบุคคลไป
เอออันนี้มันหมายก็มาใจที่จ่อยกันอยู่อ่าเหมือนฉ้อโกงอาหารนี่ก็ย่อมความกันได้
อ่าคุยกันเบิ่ง ถ้ามีเงินจ่ายเขาก็จบ
เออสมมติว่าไปถึงโรงพักอ้าวผมบ่อยากมีเรื่องอ่ะ
จ่ายไป
ก็เออ
ขอลดเนี่ยที่เจ้าขายแพงหรือเจ้าเฮ็ดบ่แซ่บ
เออ เออเออเออ ครับ
จากห้าร้อยเหลือสี่ร้อยห้าสิบ
เออเหลือสามร้อยเออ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 
หรือสี่ร้อยเก้าสิบเก้าจังซี่เออจบ
จบอ่า ตำรวจก็เชิญครับ
ครับกลับบ้าน
จากบ้านเออหรือบ่ได้เริ่มเงื่อนคดีกันภายในสามเดือน ไอ้ความยอมความกันใดนี่นะเออ
ก็ขาดอายุความไป
เออสมมติว่ากินฟรีไปอยู่สามเดือนเราบ่เคย ไปดำเนินการ
บ่ไปแจ้งความบ่หยังมันคดีขาดอายุความ
เออบ่ยังเออเออ เออเขามาตัวเอานี่ก็บ่บ่ได้เงินไปก็เฉยอยู่เฉยตุ๋ยมันก็ขาดอายุความ
ขาดอายุความความผิดที่ยอมความใดต้องร้องทุกข์ภายในสามเดือนหรือฟ้องร้องต่อศาลภายใน
ครับ
สามเดือนถ้าเลื่อนนี้ไปแล้วถือว่าขาดอายุความดำเนินคดีก็เขาบ่ได้เด้
อืม ครับ
ศาลจะต้องยกฟ้องจะเอาเขาไปฟ้องร้อง
คือ กฎหมายเขียนคำว่าการขาดอายุความนี่ก็เพื่อว่าให้คนใส่ใจในการที่จะดำเนินคดีกันนะนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องการมีอายุความเนี่ยหมายถึงว่าเนิ่นนานไปความทรงจำของคนมันก็เลอะเลื่อนลืมไป
พยานก็ตายแน่หนีไปต่างจังหวัดแน่ต่างประเทศแน่นำคดีมา
แมนตายแน่เออ เอาเอาแค่คดีขาคนตายนี่หนีไปยี่สิบปีคิดเบิ่งมันทรมานตัวคนขานี่ก็ไปขาเขาเนาะก็หนีสู่หัวสุกหัวซุ่นไปยี่สิบปี
ฟ้องศาลบ่ได้
พอสิบเก้าปีสิบเอ็ดเดือนถูกจับมา
ก็มี
พยานที่จะมานี่ตายเรียบวัดเออเลยไปหาอย่างไหนหรือว่าเกินยี่สิบปีไปนี่
ตายไปเลยพยานบ่มี
จักใจไผจะมาชี้โต
บัดนี้บ่มีพยานมันก็ลำบากในการจะพิจารณาลงโทษเขาสุดท้ายแล้วจับมาก็ลงโทษบ่ได้ต้องยกฟ้องไป
แมนแมน ครับครับก็อีกอย่างหนึ่งทั้งทั้งที่การที่หนีไปมันก็ทุกข์ทรมานพ่อตายแล้วเออมัน
ทุกข์ในใจ
มันเป็นทุกข์มันเป็นบาป
ครับ
เขาก็ถือว่าสะสมแล้วล่ะ
ดังนั้นแล้ว ครับอย่าเฮ็ดผิดกฎหมายอย่าไปกินของฟรีเดี๋ยวท่านจะได้ไปนอนในคุก
ถูกต้อง อืม
ครับถ้าบ่มีเงินอย่าไปกินของวันพฤหัสหน้าช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาจึงกลับมาพบกันใหม่สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ